สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ของสำคัญเก้าอย่างเป็นมงคล มีแล้วห้ามทิ้ง ต้องรีบหามาติดบ้าน บ้านไหนมีบ้านนั้นรวย ช่วยเสริมมงคลให้ผู้อยู่อาศัย เรียกทรัพย์ เรียกเงินทอง สมคำล่ำลือ ท่านผู้ฟังครับ ของมงคลตกแต่งบ้าน คือของตกแต่งทั่วไปที่มีความหมายดีๆ ช่วยส่งเสริมโชคลาภวาสนาในด้านต่างๆได้ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาพูดถึงของตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งฮวงจุ้ยถือเป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศไทย การเลือกซื้อของมงคลตกแต่งบ้านนั้น จึงเป็นอีกวิธีการในการปรับฮวงจุ้ยภายในบ้าน ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่หาของมงคลมาตกแต่งบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย เลือกให้เหมาะสมกับบ้านของตัวเอง ก็สามารถทำให้พลังงานภายในบ้านนั้นดีขึ้น ทำให้เกิดแต่เรื่องดีๆภายในบ้าน และสมาชิกภายในครอบครัวนั้น ก็จะมีความสุขในการพักผ่อน และการใช้ชีวิตมากขึ้น ดังนั้นแล้ว ในวันนี้จะมาขอแนะนำเก้าของมงคลดีๆ ที่ควรมีติดบ้านไว้ ไม่ใช่แค่ความมงคลเพียงอย่างเดียว แต่ยังเพิ่มความสวยงาม เป็นการตกแต่งบ้าน ให้ดูมีชีวิตชีวาด้วย เก้าอย่างนี้ อยากให้มีติดบ้านไว้บ้าง มีอะไรกันบ้างมาฟังกันครับ อย่างที่หนึ่ง ตู้ปลาทอง ครับ ตู้ปลาทอง เป็นหนึ่งในของมงคลตกแต่งบ้าน ที่มีความโดดเด่นและความสวยงามยิ่ง ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยที่ดี ตู้ปลาทองจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยมีขนาดเหมาะสมกับพื้นที่ว่าง และจะต้องมีการเปลี่ยนน้ำสะอาดอยู่เสมอ เพื่อให้ปลาทองที่เลี้ยงไว้มีสุขภาพแข็งแรง และช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลได้เป็นอย่างดี เชื่อกันนะครับว่าการมีตู้ปลาทอง จะช่วยเสริมโชคลาภวาสนา และนำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้เจ้าของบ้าน ทางด้านการเงินและการงาน ทั้งยังช่วยดึงดูดทรัพย์ให้เข้ามาในบ้านเรื่อยๆอีกด้วย ในส่วนของตำแหน่งการวางนั้น ควรวางตู้ปลาทองบริเวณทางเข้าบ้าน ถือเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เนื่องจากทางเข้าบ้าน เปรียบเสมือนจุดผ่านของพลังงานต่างๆ ที่เข้าหรือออกตามหลักฮวงจุ้ยนั่นเอง อย่างที่สอง ต้นไม้มงคล ครับ การปลูกต้นไม้มงคลไว้ตกแต่งบ้าน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่สร้างความมงคลให้ตัวคุณได้ครับ ที่สำคัญ นอกจากจะเป็นไอเทม หรือของตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อการอยู่อาศัยอีกด้วยครับ เช่นการนำต้นไม้มงคลต่างๆเหล่านี้ มาใช้ในฐานะของต้นไม้ฟอกอากาศ ปลูกในห้องนอน ต้นไม้ดูดกลิ่นในห้องน้ำ หรือไม้ประดับในร่มขนาดเล็ก เป็นต้นครับ ก็มีความเชื่อกันว่า ต้นไม้มงคลแต่ละต้นนั้น จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยในเรื่องที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ต้นโป๊ยเซียน ช่วยในเรื่องมีเงินทอง ความมั่งคั่ง ต้นมะยมจะสร้างชื่อเสียง มิตรสหาย ขับไล่ศัตรู ต้นทับทิม ช่วยมีลูกง่าย ลูกหลานเติบโตดี ปัดเป่าเคราะห์ภัยต่างๆ ต้นบอนสีขาว หรือราชินีใบไม้ ช่วยเสริมชื่อเสียงและอำนาจบารมี รวมถึงความรุ่งเรือง ต้นโบตันหรือต้นพุดตาล ก็จะเสริมเสน่ห์ เสริมเมตตาเป็นต้นครับ ส่วนทิศทางของการนำมาปลูกในบริเวณบ้านนั้น ว่ากันว่า ต้นไม้มงคลแต่ละต้น ก็จะมีทิศทางการจัดวางที่เหมาะสมแตกต่างกันไป ซึ่งไม่เหมือนกัน เช่นทิศตะวันตกเฉียงใต้ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และความรัก จึงทำให้เหมาะจะปลูกต้นโบตันในบริเวณนั้นครับ อย่างที่สาม น้ำพุตั้งโต๊ะ ครับ น้ำพุตั้งโต๊ะที่ดี ควรเป็นหินทรงกลมมน ไร้แหลมคม มีสีสันใกล้เคียงกัน โดยจะเป็นหินสีขาวหรือสีดำ ก็สามารถใช้เป็นของมงคลตกแต่งบ้านได้เช่นกันครับ น้ำพุตั้งโต๊ะมีข้อดีมากมาย เช่นช่วยเสริมดวงเรื่องการงาน ให้หน้าที่การงานเกิดความก้าวหน้า และด้านการเงินก็ให้มีเงินทองไหลมาเทมา นอกจากนั้นนะครับ น้ำพุก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ที่คอยเพิ่มพลังธาตุน้ำให้แก่บ้าน ช่วยให้บ้านดูสงบร่มเย็นอีกด้วย ในส่วนของทิศทางตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับวางน้ำพุตั้งโต๊ะ คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศเหนือของบ้านครับ ขณะเดียวกัน ก็ห้ามเจ้าของบ้านนำไปวางไว้ทางทิศใต้โดยเด็ดขาด เนื่องจากเป็นทิศของธาตุไฟนั่นเองครับ อย่างที่สี่ รูปปั้นนักษัตร ครับ ในแต่ละปีเกิดจะมีสัตว์ประจำปีนั้นๆอยู่ ซึ่งถูกเรียกว่าปีนักษัตร โดยรูปปั้นนักษัตรที่ใช้เป็นของมงคลตกแต่งบ้าน จะเป็นหุ่นหรือตุ๊กตาสัตว์ที่ตรงกับนักษัตรในแต่ละปี เช่นคนที่เกิดปีชวด ก็เหมาะกับรูปปั้นหนู คนเกิดปีขานก็ใช้รูปปั้นเสือเป็นต้น ครับ สัตว์แต่ละตัวในปีนักษัตรก็จะมีลักษณะและความหมายที่ส่งเสริมเจ้าของแตกต่างกันไป ดังเช่นหนู ก็สื่อถึงความรวดเร็ว คล่องแคล่วว่องไว ทำให้การงานเจริญก้าวหน้ารวดเร็ว ถ้าเป็นวัว ก็สื่อถึงความหนักแน่น มั่นคง มีความอดทน และเก็บเงินเก่งเป็นต้นครับ รวมไปถึงสัตว์ประจำปีนักษัตรอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมทั้งดวงการเงิน การงาน และโชคลาภต่างๆ ดังนั้นนะครับ เจ้าของบ้าน ก็ควรเลือกสัตว์มงคลตามปีนักษัตรของตัวเองครับ ซึ่งเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัย ก็สามารถนำรูปปั้นนักษัตร ไปวางไว้บนโต๊ะทำงาน หรือเฟอร์นิเจอร์ เพื่อเสริมโชคลาภในเรื่องการงานและการเงินให้มากขึ้นครับ อย่างที่ห้า ตู้โชว์วางของมงคล ครับ ตู้โชว์วางของมงคล ก็มีส่วนช่วยเสริมฮวงจุ้ยบ้านเช่นกัน ซึ่งหลายครั้ง มักใช้เป็นที่จัดเก็บของมงคลต่างๆ เก็บเข้าไว้ด้วยกัน จึงทำให้บริเวณที่วางสิ่งของเหล่านี้ไว้ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวบ้านนั่นเอง การจัดวางตู้วัตถุมงคลนั้น นอกจากจะใช้เป็นไอเทมสำหรับเก็บของตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ยังช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล และสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตไปตลอดทั้งปีอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเงินและการงาน รวมไปถึงการได้รับการอุปถัมภ์จากญาติผู้ใหญ่ ส่วนทิศทางการจัดวางนั้น ทางที่ดี ควรจัดวางตู้โชว์ของมงคล ในมุมที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่กีดขวางทางเดิน และไม่ตรงกับทางขึ้นลงของบันไดครับ อย่างที่หก โมบายแขวน โมบายแขวน คือกระดิ่งที่แขวนอยู่ในบริเวณนอกบ้าน ประตูหรือใกล้หน้าต่างครับ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว โมบายที่เป็นกระดิ่ง ถือเป็นของที่เหมาะกับการเสริมมงคลอย่างยิ่ง ตามหลักการวางของมงคลตกแต่งบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว โมบาย สามารถปัดเป่าพลังงานลบ หรือสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้านได้ ในขณะเดียวกันครับ ก็ยังดึงดูดเงินทองและสิ่งดีๆเข้ามาอีกด้วย ส่วนทิศทางการจัดวางนั้น แนะนำให้แขวนโมบายไว้บริเวณหน้าบ้าน หรือแขวนไว้ตรงบริเวณที่เป็นจุดรับลม เพื่อให้กระดิ่งเกิดการสั่นไหวบ้าง เพราะโมบายที่นิ่งไม่สั่นไหวนั้น จะไม่ช่วยแก้เคราะห์ให้ดีมากนัก อย่างที่เจ็ด นาฬิกาแขวนผนัง ครับนาฬิกาแขวนผนัง นับว่าเป็นของตกแต่งบ้านที่หลายบ้านนิยมใช้ดูเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถ้านาฬิกาแขวนผนังเป็นสีมงคลแล้ว ก็จะยิ่งสร้างความเป็นมงคลให้กับเจ้าของมากขึ้น โดยสีนาฬิกาแขวนที่นิยมใช้เป็นของมงคลตกแต่งบ้าน ก็คือสีครีม สีเหลืองอ่อน และสีชมพูครับ ว่ากันว่า นาฬิกาแขวนผนัง จะช่วยเสริมดวงทางการเงิน และปรับสมดุลภายในบ้าน เพื่อให้เกิดความราบรื่นขึ้น ทั้งในด้านการงานและการเงิน นอกจากนั้นตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว นาฬิกาแขวนยังช่วยสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และก่อให้เกิดความสงบให้กับบ้านด้วย สำหรับทิศทางการติดตั้งนั้น ทิศที่ดี ที่แนะนำต่อการติดตั้งนาฬิกาแขวนผนัง คือทิศตะวันตกหรือทิศเหนือครับ อย่างที่แปด รูปภาพธรรมชาติ รูปภาพธรรมชาติที่นิยมใช้เป็นของมงคลตกแต่งบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะของวิวทิวทัศน์ เช่นแม่น้ำ ลำธาร ทะเล หรือน้ำตก ไม่ก็เป็นรูปที่มีความหมายดีๆ เช่นเรือสำเภา ม้า เสือ ซึ่งรูปภาพเหล่านี้ สามารถใช้แทนวัตถุมงคลอื่นๆได้ เช่นบ่อปลา ต้นไม้ หรือน้ำตก ที่สำคัญ รูปภาพจะมีข้อดีอื่นๆอีกด้วย เช่นสามารถเลือกเป็นไอเทมตกแต่งห้องในสไตล์ต่างๆ เช่นการแขวนรูปภาพมงคลไว้ในห้องนอนครับ รูปธรรมชาตินั้นเชื่อว่าจะกระตุ้นการไหลเวียนเงิน ช่วยสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเจ้าของบ้านได้ ตามรูปที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่างเช่น รูปแม่น้ำ ลำธาร น้ำตก สายน้ำ จะช่วยเรียกโชคลาภเงินทองเข้าบ้าน ต้นไผ่จะนำความก้าวหน้า การงานเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่หยุดยั้ง ความซื่อสัตย์ไม่คดโกง เรือสำเภาจะช่วยเรื่องการทำมาค้าขายให้ราบรื่น ไร้อุปสรรค มีเงินทองมั่งคั่ง ได้ผลกำไรงาม ม้าแปดตัว จะนำมาซึ่งความสำเร็จทุกทิศทาง และควรมีท่วงท่าที่กำลังวิ่งด้วย สำหรับทิศทางการติดภาพนั้น ภาพที่มีการเคลื่อนไหว เช่นน้ำ แม่น้ำ หรือม้า ควรจะจัดวางในทิศทางที่ไม่มีการถูกรบกวน อย่างเช่นทิศที่ไม่ใช่ทางเข้าบ้าน เพราะอาจจะทำให้เงินหรือความสำเร็จออกนอกบ้านไปได้ครับ และอย่างที่เก้า เทียนหอม เชื่อกันว่า เทียนหอมเป็นของมงคลตกแต่งบ้าน ที่นอกจากจะช่วยไม่ให้บ้านมีกลิ่นอับ หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้ว ยังสร้างความผ่อนคลายให้กับคนในบ้านได้ ซึ่งเจ้าของบ้านบางคน อาจใช้ขวดน้ำหอมในการตกแต่งบ้านแทน โดยเฉพาะในห้องที่มักไม่มีเทียนอยู่ เช่นการวางน้ำหอมในห้องนอน ว่ากันว่า เทียนหอมสามารถช่วยเสริมให้คนในบ้านนั้นมีแต่เรื่องดีๆ และยังเสริมเพิ่มพลังบวกอีกด้วย สำหรับทิศทางที่เหมาะกับการวางเทียนหอม คือทิศใต้ครับ ซึ่งทิศใต้นี้เป็นทิศของธาตุไฟ เชื่อว่าจะคอยกระตุ้นพลังงานให้ไหลเวียนภายในบ้านได้ดีอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานั้น ดวงชะตาชีวิตเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราขึ้นมาตามคำทำนาย แต่การกระทำของตัวเราเอง ก็ยังเป็นปัจจัยหลัก ที่จะนำพาชีวิตของเราไปเจอสิ่งดีๆได้ ทั้งการงานที่ดี เพื่อนที่ดี เงินที่ดี สุขภาพที่ดี ซึ่งการกระทำของเรานี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ ในสิ่งที่เราปรารถนาทุกอย่าง อย่างที่โบราณว่าไว้ จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว การฟังคำทำนายทายทัก หรือการทำบุญเสริมดวง จึงเป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยปรับจิตเราให้ดีขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น ท่านผู้ฟังครับ ในการจะทำอะไรก็ตาม เมื่อจิตใจเราดี ไม่ว่าจะการทำงาน การหาเงิน การดูแลคนที่รัก รวมไปถึงการดูแลสุขภาพของเราก็ดีตามไปด้วย แต่ถ้าหากคุณทำทุกวิถีทางแล้ว ก็ยังคงไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ สิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยคุณได้ ก็คือการวางแผนชีวิตของคุณให้ดี เพื่อรับมือกับทุกปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ความมีสติ ความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต นี่แหละเราต้องมีทุกขณะครับ วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ